ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ เอา เอา หัวหมูเอ้ยไม่ใช่หัวหมู
นกเป็ด เออ
เอาหู
เป็ด
แล้วก็ลิ้น
ไม่ดิไม่มี
ลิ้นไม่มี ก็เอาเป็นเนื้อ เอาหู
เอาสีเงินนี่
หืม
เอาไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ได้ได้
สองร้อย
แต่ อ่า ไม่อยากจะเอาอันนี้ร้อยหนึ่งแล้วก็เอาเป็ดร้อยหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เป็ดก็ขายเป็นซี่
ซีเท่าไหร่
ซี่ร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบ
ว่าไง อันนี้เอาหมดไหม
หืมเอาหมดก็ได้ค่ะ เอาหูอ่ะ อยากได้หูตั้งสองหูอ่ะ
ว่า
อันนี้ อันนี้แบ่งออกมั่งแต่จะเอาหูสองหูเขาสั่งมา
เอานี่วันนี้ไปเลยนี่มันขายเป็นซี่ สองร้อย
หั่นเล็กๆหน่อยค่ะ
โอ้เราเล็กเดี๋ยว
เอากระดาษสีขาวดีไหมอ่ะ เดี๋ยวหมอเขาไม่กินเลย
ได้ได้
สาวหองสือพิมพ์
ได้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 
ขายหมดไหมเนี่ยเป็ดอยู่สี่ห้าตัวนี้
ทำไมไม่หมด
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเลย
เป็ดอร่อยมากเลยไหมคะ
ใช่
อืม อยากเอา
ไม่
อยากเอาตับมันด้วยอ่ะ
ตับไม่อร่อย
แม่อร่อยเหรอ
อืม ตับมันแช่เย็น
อ๋อ ตับแช่เย็น เป็ดพะโล้กับหมูพะโล้นะคะ เนี่ยถ่ายลงคลิปเลยนะเนี่ย
เล็กๆนะ นี่นี่ร้อยเจ็ดสวยๆเอาร้อยห้าเลยกันนะเห็นไหม
อ่าโอเคโอเค
ลดไปให้บ้าง
อืม
ลดไปให้บ้าง
ทั้งแจกทั้งแถมใช่ไหม
ได้
<laughs> ทั้งแจกทั้งแถม เนี่ยซื้อทั้งหมูซื้อทั้งอันนี้เลยเนี่ย ทั้งเป็ดเลยวันนี้มาอุดหนุน เป็ดนั้น เดี๋ยวคุณลุงอะไรนั้นได้ไหม
ทำไม
เอาเอาแบบแล่เป็นเนื้อส่วนเนื้อกระดูกไม่เอา
สับแล้วนิ่มแล้ว
สับ อ๋อ มันนิ่มแล้วเหรอ เห็นไหมถ่ายรูปสวยไหมลุง
อืม
อือหือ ทุกคนเห็นต้องน้ำลายไหลเลย
<laughs> อร่อยมากเลยเป็นตัวเนี้ย
อร่อยมากเลยใช่ไหมเป็ดตัวนี้ เพราะว่าอ่า
ใช่ ถ้าพอดีพอดี
พอดีพอดีเลยนะ
เห็นไหมน่ากินไหม
อืม น่ากิน
นี่ขนาดของโกยังไม่ให้เลยเห็นไหม
เอาโอเค ขอบคุณค่ะอุตส่าห์ไม่ให้ของเก่านะของใหม่ให้
เห็นไหม
นี่เขาเรียกเป็ดพะโล้ที่ไหนนะ
เป็ดพะโล้สุราษฎร์
อ๋อ เป็ดพะโล้สุราษฎร์ได้หนูจะได้ลงถูก
ใครๆก็รู้จัก
ใครๆก็รู้จักขายอยู่ที่
เออ
หน้าเซเว่นสุขสารรังสรรค์เลยนะ
อ่า ต่อตรงนี้สามสิบปีแล้ว
อ๋อ ขายอยู่สามสิบปีแล้วนะคะ
เจ้าของอายุเจ็ดสิบหกแล้ว
เอาอย่าเห็นไหมขายเนี่ยจะบอกว่า <laughs>
ยังทำได้สองคนผัวเมีย
อ่าเห็นไหมเจ้าของอายุเท่าไหร่นะ
เมีย เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
เมียเจ็ดสิบเจ็ด
ไอ้ยะแสดงว่าลุงอ่อนกับเมีย
ได้เมียแก่ครับ
<laughs> อ๋อ ปีเดียวไม่เป็นไรหรอก